မင်္ဂလာကောင်းနဲ့ပြည့်စုံသော ကျွန်တော်တို့ ကျွန်တော်ဒီနေ့ တောင်ပိုင်းဘုန်းကြီး
เป็นมงคลนะครับ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวิรัต พาชวะนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปครับ ผมขอเรียนเชิญคุณสม
Namo tassa bhagavato arahato anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
เราท่านทั้งหลาย จะได้ร่วมกันน้อมกราบอัญเชิญพระอานุภาพ
Vandāmi buddhaṃ.
นี่เป็น ของแผ่นดินเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
จดจำ
Rukkhaṭṭhadevatānaṃ.
တိုင်းပြည်သူ ကိုရီးယားသားသမီးတို့က ဒီဆုပန်ကလျာ မန္တလေးကို အကြောင်းပြု၍ သူ့ရဲ့ကောင်းမှု ဘုရား
พระพุทธรูปนะครับ ที่องค์ครูบาบุญชุ่มนะครับ ท่านได้เห็นในนิมิตนะครับ
จารย์ กล้องอีจารย์ กล้องนี้ครับ กล้องหลักครับ มา